แฟร์นะครับ
โอ้
การบินลาว ทำไมถึงรู้ว่าแฟร์เนาะ หรือว่าทำงานอยู่สนามบิน สถานีรถไฟนะครับ ที่ไม่ใช่ของรัฐบาล 100% เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ อันนี้คนนะครับ สนามบินก็ หรือว่าจะสอบเป็นอะไรนะ ไปสถานทูต สถานทูตเขาจะเอาคนเก่งจริงๆ นะครับ คนเก่งจริงเงินเดือนสูง หรือว่านักการทูต เพราะว่าทำไมถึงรู้ มีเพื่อนไง เรียกเพื่อนเรียนจบมาด้วยกัน ไม่ได้มีเส้นสายอะไรก็ เขาเก่งเนาะ เขาก็ไปสมัครไปสอบเข้าสถานทูต คนหนึ่งก็ได้สถานทูตอเมริกา ถือว่าสมควรแล้วนะ คนหนึ่งก็สถานทูตอินเดีย เขาเก่งภาษาอังกฤษ แล้วก็อาจารย์ที่เคยสอนมหาลัย เขาก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับ ไปสอนมหาลัยเอกชน ไปสอบเข้าการบินนะครับ การบินก็ติดนะครับ เพราะความสามารถแล้วก็หน้าตา ไม่ได้มีเส้นสาย อันนี้แฟร์นะครับ เพราะว่าคนใกล้ตัวนะครับ รู้เพราะคนใกล้ตัว ก็แสดงว่าแฟร์ เส้นสายก็มีบ้างอาจจะ แต่เขาก็สามารถเก่งจริง สู้ได้ สู้กับเส้นสายได้